สวัสดีค่ะ นักเรียนเรียนสนทนาภาษาอังกฤษกับเพื่อนใหม่ง่ายๆฟรี วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อ Back to school กลับไปโรงเรียนกันเถอะนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะอ่านออกเสียงบทสนทนาภาษาอังกฤษให้นักเรียนฟังนะคะ เรามาเริ่มฟังกันเลยค่ะ Are you ready for school? Yes, I have my school bag. What do you have in your school bag? I have a new pencil case with two pencils, an eraser, and a ruler in my school bag. I also have a new pencil case in my school bag, but my pencils are old. Your pencils look new to me. I have a new glue bottle in my school bag. Can you lend it to me? Yes, I can. We can share it. May I borrow your crayons? Yes, you may. Here you are. What are you doing? I am planting seeds. What kind of seeds are you planting? How do you do that? First, dig a hole. Second, place a seed in the hole. Third, cover a seed with the soil. Fourth, make sure the seed gets plenty of water and sun. Finally, watch it to grow. What's that? It's a fly. No, it's not. Is it a mosquito? No, it's not. I see stripes on its body. Is it a bee? Yes, it is. It's a bee. Be careful. Don't frighten the bee. It might sting you. จบแล้วนะคะสำหรับการอ่านออกเสียงบทสนทนา ต่อไปนะคะ คุณครูจะสอนนักเรียนอ่านออกเสียงคำหนึ่งพยางค์นะคะ นักเรียนไม่ต้องเน้นหนักนะคะ ยกเว้นคำที่ออกไม่เต็มเสียงให้เป็นเน้นหนักที่พยางค์ที่สองนะคะคือให้สังเกตตรงที่มีสีเขียวนะคะ ดูนะคะคำแรกนะคะจำได้ไหมคะ สัญลักษณ์ IPA สัญลักษณ์ IPA คือ คือตัวอักษรทางภาษาอังกฤษนะคะ ที่จะทำให้เราทราบว่ามีการออกเสียงเน้นหนักคำที่ตรงไหนนะคะ โดยอักษร IPA จะเขียนอยู่ใต้เครื่องหมายจะเขียนอยู่ภายในเครื่องหมาย backslash นะคะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มที่คำแรกนะคะ คำแรกอ่านว่า strip sting bag case old new big glue lend share seed kite dig might hole place soil sure watch grow fly ต่อไปนะคะเป็นการอ่านออกเสียงคำสองพยางค์ค่ะ ให้นักเรียนออกเสียงเน้นหนักที่พยางค์ที่1นะคะ คำแรกค่ะ ready pencil ruler bottle borrow crayon plenty cover plenty body careful frighten ต่อไปนะคะเป็นการอ่านออกเสียงคำสามพยางค์ค่ะ eraser finally mosquito ประโยชน์ของการออกเสียงด้วยวิธีโฟเนติกนะคะ ก็คือว่าจะทำให้นักเรียนมีเสียงพูดที่เป็น Standard English นะคะ ก็คือจะมีความเป็น American accent แล้วก็ British accent นะคะ คือจะฟังดูคล้ายๆสำเนียงของเจ้าของภาษานะคะคล้ายๆนี้หมายความว่านักเรียนจะรู้ว่าคำนี้ออกเสียงเน้นหนักยังไง คำศัพท์ที่มี2พยางค์จะต้องลงเสียงหนักที่ตรงไหน 3 พยางค์ 4 พยางค์ 5 พยางค์ นักเรียนจะต้องออกเสียงเน้นหนักที่พยางค์ไหน ถ้านักเรียนอ่านอักษร IPA ได้แล้วก็เรียนโฟเนติกนะคะ นักเรียนก็จะสามารถที่จะเข้าใจการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษได้เหมือนเจ้าของภาษา นั่นก็หมายความว่าเวลานักเรียนอ่านและพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเสียงของนักเรียนก็จะมีความเป็น Standard English นะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ oxfordlearnerdictionary.com นะคะ หรือที่ dictionary.cambridge.org นะคะ แต่นักเรียนจะ ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการอ่านออกเสียง IPA แล้วก็การอ่านออกเสียงสัญลักษณ์โฟนิติกได้ก่อนนะคะ นักเรียนจึงจะสามารถเข้าใจว่าคำเนี้ยคำที่ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์เนี่ยออกเสียงยังไงเน้นหนักตรงไหนนะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้ทำคลิปสอนเกี่ยวกับการอ่านออกเสียง IPA เอาไว้แล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกออกเสียงโดยให้อ่านออกเสียงเน้นหนักพยางค์ที่คุณครูขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะ พยางค์ไหนที่ครูขีดเส้นใต้เอาไว้ พยางค์นั้นคุณครูจะออกเสียงเน้นหนักก็คือว่าจะอ่านออกเสียงเป็นวรรณยุกต์ตรีนะคะ คือจะเสียงสูงมากกว่าคำอื่นนะคะ โอเคนะคะ เรามาฝึกกันนะคะ Are you ready for school? Yes, I have my school bag. What do you have in your school bag? I have a new pencil case with two pencils, an eraser, and a ruler in my school bag. I also have a new pencil case in my school bag, but my pencils are old. Your pencils look new to me. I have a new glue bottle. Can you lend it to me? Yes, I can. We can share it. May I borrow your crayons? Yes, you may. Here you are. What are you doing? I am planting seeds. What kind of seeds are you planting? How do you do that? First, dig a hole. Second, place the seed in the hole. Third, cover a seed with the soil. Fourth, make sure the seeds get plenty of water and sun. Finally, watch it to grow. What's that? It's a fly. No, it's not. Is it a mosquito? No, it's not. I see stripes on its body. Is it a bee? Yes, it is. It's a bee. Be careful. Don't frighten the bee. It might sting you. จบแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้านักเรียนอยากที่จะเพิ่มคะแนนการอ่านภาษาอังกฤษนะคะ ก็นักเรียนสามารถคลิกเรียนเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ Good English Good Accent นะคะ ภาษาอังกฤษดีเราก็จะมีชีวิตที่ดีมีเงินเดือนสูงๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ